สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาทดลองหลอมตะกั่วนะครับผมก็ โดยใช้เบ้าหลอมที่ผมสั่งมาในเพจ Facebook นะครับผมก็พอดีผมสั่งมาประมาณได้เดือนประมาณเดือนนึงแล้วแต่ว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาหลอมนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาทดลองหลอมให้ดูกันว่า เบ้าหลอมที่เราสั่งมาในเพจ Facebook หรือว่าใน Lazada นะครับผม มันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนเมื่อเทียบกับ บล็อกหลอมหรือว่าเบ้าหลอมตะกั่วที่ผมทำเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เบ้าสำเร็จหรือว่าบล็อกสำเร็จนะครับผมที่สั่งมาผมสั่งมาขนาดสามสิบกรัมกับยี่สิบกรัมนะครับผม สองขนาด ก็เดี๋ยวจะมาทดลองดูว่า หลังจากที่เราหลอมแล้วนะครับผมลักษณะตะกั่วมันจะเรียบมันจะสวยขนาดไหนมันจะเหมือนกับ ตัวที่เราทำบล็อกเองหรือว่าทำเบ้าเองไหมนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวเบ้าหลอมนะครับผมเขาจะแถมเป็น ตัวแกน เป็นตัวตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ทำให้ มีรู เป็นรูรูแกนกลางของตะกั่วนะครับผม ชุดหนึ่ง ที่ผมสั่งมาในเพจ Facebook มันตก ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมแต่ถ้าสั่งใน Lazada ก็จะแพงกว่านิดหน่อยแล้วก็มีค่าส่งนะครับผม ก็อันนี้หาซื้อได้ตามเพจ Facebook แล้วก็ใน Lazada นะครับผมก็ราคาก็อาจจะ แตกต่างกันไม่มากนะครับผม แล้วก็ตะกั่วนี้ก็เป็นตะกั่วที่ผม หาเก็บมาเป็นตะกั่วตกปลานะครับผม ตามหมายตกปลาต่างๆนะครับผมลูกใหญ่ ก็มันเหลือจากปีที่แล้วนะครับผมปีนี้น้ำก็เริ่มลงแต่ว่าผมก็ยังไม่มีเวลาแต่วันนี้ก็จะมาทดลองอ่าหลอมให้ดูกันว่า มันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนสำหรับน้านะครับผมที่อยากทดลอง สั่งมาใช้มาหลอมเองนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะหลอมให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้ดีไม่ดียังไงนะครับ ก็วันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็น เขาเรียก อะไรเนี่ยกระป๋องกาแฟ ตัวนี้เขาใช้ชงกาแฟนะครับผมผมก็จะเอามาหลอมตะกั่วนี่ซื้อมาโดยงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวมาทดลองกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาตะกั่ว ใส่ในหม้อก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองก่อน โอ้โหติดไฟ วันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สนะครับผมแก๊สปิกนิก ก็ อย่าลืมสวมแมสนะผมเพราะว่าตะกั่วมันมีมันเกิดอันตรายกับถ้าสูดดมเข้าไปมันจะเกิดอันตรายนะครับ อย่าลืมสวมแมส อัดน้ำหน่อยครับร้อน ก็คือ ทดลองแล้วนะครับนะ ก็คือตัว ตัวเบ้า ตะกั่วมันออกมาเนียนดีอยู่ครับผม คือตะกั่วถือว่าสวย ออกมาสวยแต่ปัญหาคือว่า ตัวบล็อกตัวเบ้าตัวเนี้ยตัวแม่พิมพ์ตัวเนี้ยมันเล็กเกินไปนะครับผม เล็กเกินไปแล้วก็ ตัวที่ผมใช้ หม้อตัวเนี้ยที่ผมใช้ต้มไอ้ตะกั่วก็คือ มันใหญ่ เวลาเราเทปุ๊บเนี่ยมัน เหมือนตะกั่วมันลง เยอะเกินนะครับผมมันทำให้มันมันล้นบล็อก แล้วก็ตัวบล็อกมันก็เล็กเกิน คือตัวเนี้ย ผมว่าถ้าจะเอาไปแก้ไขก็คือ เอาปูนมาหล่อ ให้มันมีความหนาความกว้างขึ้น เวลาเราหยอดตะกั่วลงไปปุ๊บมันจะได้ดึงออกง่ายๆแล้วก็มันจะไม่ร้อนนะครับตัวนี้มันเป็นเหล็ก พอมันโดนความร้อนเราจับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ร้อนครับผม แล้วมันเล็กมันทำงานลำบากนะครับผม ก็คือเดี๋ยวยังไงผมจะมาแก้ไขอีกทีนึงนะครับตัวนี้ ก็คือผมเอาปูน ปูนมาหล่อ ทับบล็อกเก่านะครับผมให้มันมีความกว้างมีน้ำหนักเวลาดึงปุ๊บตัวบล็อกมันจะได้ไม่ลอยตามนะครับผมแล้วก็มันจะไม่ร้อนไงผม หยอดไปตั้งนานแล้วยังร้อนอยู่เลยนะครับผม แต่ความราบเรียบก็คือถ้าเราหยอดแบบปุ๊บให้มันไหลลงไปพอดีเนี่ยมันจะสวยออกมาสวยครับผมอย่างรูปผมนี้ ถือว่าสวยเลยครับผมเรียบ โอเคใช้ได้ ความเรียบนะครับผม แต่ผมก็ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ตัวหม้อตัวนี้ครับผม ให้มันเล็กลงนิดนึง เวลาหยอดแล้วมันจะได้ง่ายๆหน่อย อันนี้ถือว่าทำงานลำบากนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวฝากนะนะครับผมลอง กดติดตามสักนิดนึงนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาสรุปให้ดูอีกทีนึงหลังจากที่ผมทำการแก้ไข ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามันยังไม่ผ่านนะครับผมคือยังต้องเอาไปแก้ ตัวนี้ก็ต้องเอาไปแก้นะครับผมตัวหม้อนี่ก็ต้อง ให้มันลดขนาดลงเล็กนิดนึง นี่มันใหญ่เกินนะครับผมหยอดลงไปมันก็ล้นนะครับผม ล้นบล็อกลงมานะครับ พอมันล้นบล็อกลงมาปุ๊บด้วยความที่บล็อกมันเล็กมันจะดูดลงไปด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาปรับปรุงแก้ไขผลเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาสรุปให้ดูอีกทีในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ